สวัสดีครับวันนี้มาดูการครอบนะครับอันนี้ครอบแห้งนะครับ ครอบสันตะเข้มีอยู่2ลักษณะนะครับคือครอบแห้งครอบเปียก ครอบแห้งตอนนี้ ของหลังนี้ทำเป็นครอบแห้งนะครับ ก็คือต้องติด แผ่นสีดำๆนะเขาเรียกว่าแผ่นปิดรอยต่อนะครับกันน้ำซึม กันน้ำรั่วนะครับกันน้ำรั่ว ปิดตลอดแนวแล้วถึงจะ เอาครอบไปวางด้านบนนะครับแล้วขันสกรู นะครับ อันนี้ที่บ้านหลังนี้ทำครอบ แห้งทั้งหมดเลยนะครับ ครอบแห้งงานก็จะดูเรียบร้อยนะครับงานดูเรียบร้อยเพราะว่าไม่มีคราบปูนไม่มีรอยปูน นะครับไม่ต้องไปทาสี นะครับมันจะอยู่ในกาวที่ติดอยู่ด้านบนนะครับ ช่างมุงหลังคาเขาตัดเขาใส่ครอบใส่กาวเสร็จเขาก็ ต้องเป่าลมเป่าฝุ่นตลอดนะครับเป่าฝุ่นตลอด นี่คือลักษณะการทำงานของช่าง มุงหลังคานะครับ คนงานขึ้นอยู่ข้างบนก็6คนนะครับ6คนก็ทำงานค่อนข้างมืออาชีพนะครับทำงานเร็วมืออาชีพ ทำงานเป็นระบบนะครับยกโยนขึ้น นี่คือลักษณะของครอบนะครับ คือครอบแห้งกับครอบเปียกนี้ราคาแตกต่างกันนะครับปกติทำบ้านกับ เจ้าของบ้านเราก็ประมาณราคาเป็นครอบเปียกไว้นะครับถ้าเจ้าของบ้านเขาทำครอบแห้งเราก็คิด ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตามความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงก็คือค่า แผ่นปิดรอยต่อนะครับต่างๆนะครับว่าเพิ่มประมาณเท่าไหร่แผ่นปิดรอยต่อนี่เป็นของ SCG นะครับ นี่เป็น SCG ทั้งหมดเลย นี่ก็ลักษณะของช่างทำงานครับวันนี้ก็น่าจะจบนะครับเรียบร้อยแล้ว หลังคาเป็นสี เทา ปีกนกนางนวลนะครับ พอช่างมุงหลังคาเสร็จก็ทีมก่อก็เข้าก่อได้นะครับพรุ่งนี้ นะครับทีมก่อเข้าก่อได้ ตอนนี้ถอนคนออกว่ากัน การเกิดอันตรายนะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัย นี่ก็งานเรียบร้อยขึ้นนะครับ งานตอนนี้ถามว่าเบิกงวดได้งวดไหนถึงงวดไหนงวด2นี่เลยนะครับงวด2ต่อสัก 50% มูลค่าเสร็จก็จะเบิกงวด3นะครับ ไม่ใช่ว่าเบิกเงินไปเยอะๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องเบิกตามสเต็ปงาน งานตอนนี้ก็ไปได้เยอะพอสมควรแล้วก็เหลืองาน ก่อหลักๆนะครับ งานที่มีค่าใช้จ่ายเยอะก็คืองาน หลังคาเนี่ยนะครับ อย่างโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กโครงสร้างหลังคานี่ก็เกือบ200เส้นนะครับ200เส้นเส้นละ600กว่า แสนกว่านะครับเฉพาะโครงเหล็กหลังคา แสนกว่าแล้วรวมค่าแรงขึ้นโครงหลังคาอีก60,000นะครับเฉพาะโครงหลังคา200,000เลยละ แผ่นหลังคาอีกนะครับ แผ่นหลังคานี่ก็60,000กว่า นะครับ เดี๋ยวค่าแรงมุงนี่ประมาณเกือบแสนนะครับ ค่าแปรค่าอะไรไปเสร็จน่าจะเกือบ150,000นะครับก็ค่าใช้จ่ายสูงนะครับของโครงหลังคานี้ไปเสร็จเกือบ500,000นะครับ นี่คือลักษณะของการทำงาน <coughs> โอเคครับ มาดูขั้นตอนกระบวนการมุงหลังคานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีสาระดีๆให้ดูทุกวันครับสวัสดีครับ